เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังหงแดงตอบแชทคาเซมิโร่ฟอร์มออกทะเลที่สุดนับตั้งแต่ย้ายซบปีศาจแดงเกมบุกพ่ายลิเวอร์พูล 0-7 พรีเมียร์ลีก 2022-23 นัดที่ 25 หลังจากที่ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มแมนยูไนเต็ด 7-0 เก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนนจาก 25 นัดรั้งที่ 5 ขณะที่ปีศาจแดงมี 49 คะแนนเท่าเดิมจาก 25 นัดรั้งที่ 3 ต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีก 2022-23 ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะปีศาจแดงที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมาตลอดจนได้รับการยกย่องจากแฟนบอลจำนวนมาก คือคาเซมิโร่ดาวเตะทีมชาติบราซิลที่ลงสนามไปแล้ว 35 นัดยิง 5 ประตู 5 แอสซิสต์พาทีมเป็นแชมป์ลีกคัพ 2022-23 สมัยที่ 6 และเป็นแชมป์แรกในรอบ 6 ปี ล่าสุดเจมี่คาราเกอร์นักวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของสกายสปอร์ตออกมาเปิดเผยว่าคาเซมิโร่โชว์ฟอร์มได้แย่ที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาซบปีศาจแดงตามเกมไม่ทันเลยเขาคาเซมิโร่ คือหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ แต่ในเกมแดงเดือดกลับโชว์ฟอร์มได้แย่มากตามเกมไม่ทันเขาหยุดใครไม่ได้เลยเสียบอลง่ายเรียกได้ว่า เป็นเกมหนึ่งที่แย่ที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้ นักเตะที่มีคลาสแบบเขาไม่ควรโชว์ผลงานได้ในระดับนี้ ทั้งนี้โปรแกรมนัดต่อไปลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีก 2022-23 นัดที่ 26 วันที่ 11 มีนาคมนี้เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย